สวัสดีครับพี่น้องชาว Chris English ทุกท่านครับ วันนี้ผมมีเกมทายศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ มาลองเล่นกับพวกเราสักหน่อย ศัพท์นี้เนี่ยนะครับ หรือวลีพวกนี้เนี่ยเป็นศัพท์และวลีที่พี่น้องชาวไทยหลาย ๆ ท่านที่จากประสบการณ์ที่ผมสอนมาและพูดคุยมา เป็นศัพท์และวลีที่หลายคนเข้าใจผิด แปลผิดออกเสียงอาจจะผิด หรือสับสนอยู่มาตลอดก็ได้ เรามาลองดูดีกว่านะครับว่าจาก 10 คำ 10 คะแนน คุณจะตอบถูกทั้งหมดกันหรือเปล่าคำถามที่ 1 ถามว่า niece แปลว่าอะไรครับ ข้อ A หลานสาวปู่ย่าตายาย ข้อ B หลานสาวลุงป้าน้าอา และคำตอบนะครับก็คือ B boy นั่นเองนะครับ หลานสาวลุงป้าน้าอานั่นเองนะครับ niece คือหลานสาวลุงป้าน้าอา แต่ถ้าเป็น granddaughter ถึงจะเป็นหลานสาวของปู่ย่าตายาย หลายคนมักจะเข้าใจผิดกันตรงนี้นะครับ แถมนิดนึงแล้วกันครับ ถ้าเป็นหลานชายของปู่ย่าตายายจะเป็น grandson และถ้าเป็นหลานชายของลุงป้าน้าอาจะเป็น nephew ph ออกเสียง f นะครับ ไม่ใช่ nephew nephew นั่นเองครับ ข้อที่ 2 นั่นเองนะครับ ถามว่า sideline ในภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรครับ ข้อ A อาชีพขายบริการ ขายบริการอะไรคะ ไปตีความเองนะจ๊ะน้อง และข้อ B อาชีพเสริม และคำตอบนะครับก็คือข้อ B boy นั่นเองนะครับ อาชีพเสริมนั่นเองนะครับ sideline เนี่ยนะครับ แน่นอน sideline ถ้าเล่นฟุตบอลก็แปลว่าเส้นขอบสนามเนี่ยนะครับ แต่ sideline ก็เป็นอีกหนึ่งคำของคำว่า part time job นะครับ I have a sideline หรือ I have a sideline job หรือว่านะครับ this is my sideline นี่ก็คืออาชีพเสริมของผมหรือของฉันคำถามคือแล้วมันไปกลายเป็นหญิงสาวขายบริการได้อย่างไร ก็อาจจะเป็นเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ หญิงสาวขายบริการหลายคนไม่ได้ขายบริการอย่างเป็นมืออาชีพทุกวันตลอดชีวิต แค่ไปขายในบางช่วงที่ขัดสนเรื่องการเงินต้องการเงินไปเรียนหนังสือซื้อกระเป๋าซื้อรถ ก็เลยไปเป็นหญิงสาวขายบริการชั่วคราว ก็เลยกลายเป็น sideline แล้วก็เลยเข้าใจผิดว่า sideline แปลว่า ขายบริการไม่ใช่นะครับ ขายบริการหรือผู้หญิงขายบริการเรียกว่า prostitute นั่นเองนะครับ prostitute คำถามที่3นะครับ ถามว่า serious แปลว่าอะไรครับ ข้อ A จริงจัง และข้อ B เครียด และคำตอบนะครับ ข้อ A สิครับ จริงจังนั่นเองนะครับ serious แปลว่า จริงจังครับ และเครียดล่ะคะ เครียดต้องเป็น stressed นั่นเองนะครับ ใส่ ed ด้วยนะครับ ก็คือ stressed เพราะ ed จะเป็นความรู้สึก ถ้า stress เฉยๆ แปลว่าความเครียด และ stressful ก็แปลว่าสภาพที่เต็มไปด้วยความเครียดนั่นเองนะครับ ดังนั้น serious นะครับ แปลว่าจริงจัง หรือจะแปลว่าพูดจริงก็ได้นะครับ แปลว่าพูดจริงก็ได้นะครับ คำถามที่ 4 ถามว่า golf clubs ถ้าใส่ s แบบนี้แล้วน่าจะแปลว่าอะไรครับ ระหว่างข้อ A นะครับ ไม้กอล์ฟกับข้อ B สนามกอล์ฟ และคำตอบนะครับคือไม้กอล์ฟนั่นเองนะครับอ๋อหลายคนทักท้วงเลยนะครับ แต่มันก็เป็นสนามกอล์ฟก็ได้นะคะ แต่จุจุจุนะครับ แสดงว่าคุณอาจจะยังไม่ได้รู้แบบแก่นของมันจริงๆ เพราะจริงๆ golf clubs เมื่อกี้หมูสับใบ้และใส่ s ไปด้วย golf clubs คือไม้กอล์ฟเนี่ยนะครับ เพราะจริงๆแล้วใส่ s เนี่ย แล้วถ้าพูดถึง golf clubs นะครับ ก็จะต้องพูดถึงไม้กอล์ฟกันก่อนอยู่แล้ว แต่แน่นอนครับ golf club ก็สามารถที่จะแปลได้เป็นสนามกอล์ฟหรือชมรมกอล์ฟก็ได้ก็ไม่ได้บอกไม่ได้นั่นเองนะครับ แต่ที่จริงแล้วคำอันดับหนึ่งของสนามกอล์ฟคืออะไรล่ะครับ หลายคนไม่รู้เห็นไหม golf course แล้วต้องใส่ course เพราะแต่ละสนามมันเป็นหลักสูตรนั่นเองนะครับ golf course นั่นเองนะครับ golf course นะครับคำถามที่5เนี่ยนะครับ ถามว่า funny แปลว่าอะไรครับ ข้อ A นะครับ สนุกครับ และข้อ B ตลกครับ และคำตอบนะครับคือตลกนั่นเองแต่แน่นอนนะครับ fun คือสนุกนะฮะ It was a really fun party แหมปาร์ตี้สนุกมาก แต่ไปบอกว่า the party is very funny เนี่ยฝรั่งก็จะตกใจปาร์ตี้ตลกมันยังไงเนี่ยนะครับ ไปกินอะไรที่ทำให้หัวเราะกันทั้งวันหรือเปล่า Funny จะแปลว่าตลกนั่นเองครับ She's a funny person เขาเป็นคนที่ตลกมากนะฮะ This movie is very funny Ajarn Chris is a funny teacher นะครับ เป็นครูที่ตลกนะครับ แต่ funny แปลว่าตลก แต่ถ้า joke ถึงจะแปลว่ามุกตลกนะครับ แล้ว funny นอกจากจะแปลว่าตลกแล้ว ยังสามารถที่จะแปลได้ว่าแปลกๆ ได้เหมือนกันนะครับ เช่นถ้าฝรั่งบอก I feel funny นะครับคำถามที่ 6 นะครับ ถามว่า how come แปลว่าอะไรครับ ข้อ A นะครับ คุณมายังไง และข้อ B ทำไมอ่ะ และคำตอบนะครับก็ต้องเป็นทำไมอ่ะ ข้อ B นั่นเองนะครับผมเนี่ยนะฮะ how come เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของคำว่าทำไมนั่นเองครับ why ก็คือทำไม how come ก็คือทำไมได้เหมือนกันนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับถ้าจะถามว่ามาอย่างไรเนี่ยนะครับในอดีตจะเป็น how did you come แล้วถ้าจะมาอย่างไรในอนาคต how will you come แล้วถ้ากำลังมาอยู่ยังไงตอนนี้คือมายังคุณกำลังเดินทางมายังไงก็จะเป็น how are you coming นั่นเองครับถ้า how come ก็ไม่ได้แปลว่ามาไงอ่ะมันแปลว่าทำไมนั่นเองนะครับ
คำถามที่7นี่นะครับ ถามว่า mansion แปลว่าอะไรครับ ข้อ A ห้องเช่า ข้อ B คฤหาสน์ และคำตอบนะครับก็ต้องเป็นคฤหาสน์สิครับ อันนั้นแน่ๆเข้าใจผิดกันมาตลอดเลยนะครับทำไมบ้านเราไปเอาแมนชั่นเนี่ยนะครับ ไปติดอยู่ตามห้องเช่า หรือว่าตึกอาคารที่มีห้องเช่าเยอะๆก็อาจจะเป็นเพราะว่าอยากจะให้มันดูมีระดับจะได้เรียกค่าเช่าได้แพงหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้จริงๆครับ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นอาคารที่มีห้องให้เช่าก็ต้องเป็น apartment ถ้าเป็นอเมริกา Flat ก็ไม่ได้แปลต้องเป็นห้องเช่าระดับราคาต่ำๆเนี่ยนะครับ flat จริงๆแล้วเป็นห้องเช่าที่อังกฤษ ฝรั่งเขาก็ใช้กันเยอะแยะมากมายเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมี apartment นะฮะก็คือของอเมริกา flat ก็คือของคนอังกฤษนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น dormitory หรือ dorm ก็คือหอพัก ส่วนถ้าเป็น condominium จะต้องเป็นอะไรครับ จะต้องเป็นห้องที่เราซื้อเป็นเจ้าของ แต่ถ้าเป็น mansion <laughs> คฤหาสน์ของเศรษฐีนั่นเองครับคำถามที่ 8 นั่นเองนะครับ desert แปลว่าอะไรครับ โอ้ยคำถามนี้นะครับ สอนแล้วสอนอีกก็ยังผิดกันเหมือนเดิมนะครับ desert แปลว่าอะไร ข้อ A นะครับ ทะเลทราย และข้อ B ขนมหวาน และคำตอบนะครับ ก็ต้องเป็น ข้อ A สิครับทะเลทรายนะครับ desert คือทะเลทราย มี s ตัวเดียว ออกเสียงสระเอะและ stress พยางค์แรก desert ทะเลทราย แต่ถ้าขนมหวานมี s 2ตัว และข้างหน้าเป็นสระอี และ stress พยางค์ที่ 2 ก็คือ dessert นั่นเองนะครับ อย่างเช่นวิธีการจำง่าย dessert in the desert ขนมหวานในทะเลทรายครับ ข้อที่9นี่นะครับก็คือ it fits แปลว่าอะไรครับ ข้อ A มันคับ ข้อ B มันพอดี และคำตอบนะครับก็ต้องเป็นข้อ B สิจ๊ะ มันพอดีนะครับ แต่บ้านเราคงไปเข้าใจผิดเอาคำว่า fit เนี่ย ไปแปลว่าคับหรือแน่นหรือ fit นั่นเองนะครับดังนั้นก็ต้องเข้าใจนะครับว่า fit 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 เนี่ยนะครับเป็น verb เนี่ยนะครับนะฮะ it fits ไม่ใช่ it's fit นะครับ ถ้า it's fit เนี่ยคุณก็ใช้ภาษาอังกฤษผิด เพราะเอา verb to be ก็คือ it is เนี่ยไปขยาย verb ไม่ได้ เพราะในคำว่า fit มันเป็น verb แล้วต้องเป็น it แล้วมันเป็นประธาน simple แบบ present simple ทั่วไปนะครับ จะเป็น it fits นั่นเองครับ s อยู่ตรง fit นะครับ ถ้ามันไม่พอดีก็ต้องเป็น it doesn't fit นั่นเองครับ ถ้าเป็นคำว่าแน่นหรือคำว่า fit ที่แบบคนไทยใช้กันก็คือ it is tight นะเคสนี้ต้องใช้ it is tight เพราะ tight เป็น adjective นั่นเองครับ ที่จริงแล้วก็ถ้าไม่อยากจะรู้ว่าเป็น verb เป็น adjective ก็แค่ฟังแล้วก็จำว่าฝรั่งใช้ it fits it doesn't fit กับ it's tight กับ it isn't tight นั่นเองนะครับ it's too tight มันแน่นเกินไป และถ้าคำว่าหลวมนะครับ แถมอีกหนึ่งคำ L O O S E it is loose นั่นเองครับ ไม่เหมือนกับคำว่า lose ที่แปลว่าแพ้หรือทำหายนะครับ loose ก็คือหลวมนั่นเองครับคำถามที่ 10นั่นนะครับ คือ cargo แปลว่าอะไรครับข้อ A นะครับ คลังสินค้าและข้อ B สินค้าจำนวนมากที่ต้องมีการขนย้าย และคำตอบนะครับก็ต้องเป็นข้อ B สิครับ สินค้าจำนวนมากที่ต้องมีการขนย้าย โดยเฉพาะผ่านทางเรือหรือเครื่องบินนั่นเองนะครับ cargo คือสินค้าจำนวนมากที่จะมีการเก็บและมีการขนย้ายผ่านทางเครื่องบินหรือว่าเรือ เอ๊ะแล้วทำไมบ้านเราไปแปลว่าคลังสินค้า อันนี้ต้องไปถามสนามบินในบ้านเราตั้งแต่สมัยยุคดอนเมืองและสุวรรณภูมิว่าเขาใส่แค่คำว่า cargo เฉยๆแล้วก็ใส่คลังสินค้า ที่จริงแล้ว cargo ก็คือตัวสินค้า แต่ถ้าเป็นคลังสินค้าอาจจะต้องเป็น cargo building หรือจะเป็น cargo warehouse cargo storage ก็ storage ก็คงไม่ได้นะครับส่วนว่า cargo warehouse หรือ cargo building นั่นเองนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างนั้น cargo ship กับ cargo plane เนี่ยนะครับ ก็เป็น 2 อัน มีข้อแถมอีกหนึ่งข้อนะครับนะฮะเผื่อจะต้องการคะแนนมากู้สถานการณ์นิดหนึ่งคำว่า drug dealer แปลว่าอะไรครับ ข้อ A นะครับเภสัชกรขายยาในร้านขายยา และข้อ B คนค้ายาเสพติด และคำตอบนะครับ drug dealer ก็ต้องเป็นข้อ B สิครับ คนค้ายาเสพติด อ้าว งงค่ะ งงตรงไหนจ๊ะ ก็ร้านขายยาเรียกว่า drug store ไม่ใช่เหรอคะ drug store ก็คือร้านขายยาถูกต้องครับ แต่ที่จริงแล้วร้านขายยาหลักๆ จะมีอยู่ 2 อันก็คือ drug store pharmacy แต่ pharmacy กับ drug store แนะนำให้ชาวไทยใช้ pharmacy มากกว่าทำไมคะ เพราะ drug store ที่คุณออกเสียงตัว R ไม่ได้กลายเป็น duck store duck store จะเป็นร้านขายเป็ดนะครับแต่แล้วนะครับดังนั้นจะเป็น drug store นะครับ แต่ drug store ก็ไม่ได้แปลว่าคนขายยาจะเป็น drug dealer drug dealer แปลว่าคนค้ายาเสพติด เพราะ drugs แปลว่ายาเสพติดได้เหมือนกันครับเอาแล้วหนูจะรู้ได้ไงครับว่าอันไหนคือยาเสพติดอันไหนคือยาที่เอาไว้กินรักษาโรค ก็ต้องใช้นะครับวิจารณญาณและความคิดกันนิดหนึ่งนะครับ ดังนั้นแนะนำนะครับ คนขายยาเภสัชกรใช้ pharmacist จะดีกว่านั่นเองนะครับ หรือจะใช้ chemist ก็ได้ ไปกันบ้างครับ 10 ข้อแถม 1 ก็คือ 11 ข้อ แต่เรานับ 10 คะแนน เต็ม 10 ได้กี่คะแนนนั่นเองครับ ถ้าได้เต็ม 10 ก็โอเค คุณสุดยอดครับ แต่คำถามของเรานะครับไม่ได้ยากขนาดนั้น และเราก็มีอยู่แค่2 choice ให้ท่านเลือกนะครับ แต่อยากจะบอกนะครับว่าถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับ ผมเนี่ยนะครับยังมีศัพท์และวลีที่มันสนุกและลึกและใช้นะครับ อย่างมันเนี่ย แบบนี้เป็นอีกร้อยร้อยตัวอย่างนะครับ ของศัพท์และวลีที่พี่น้องชาวไทยอาจจะต้องใช้ แต่แปลผิดเข้าใจผิดออกเสียงผิดระดับชาติ ดังนั้นถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับคลาสที่เราจะเริ่มเดือนนี้นะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ผมมี Chris English Online Course of the Month เนี่ยนะครับ ทุกเดือน เดือนนี้ชื่อว่า Happy Fun Vocab and Phrases The next episode ก็คือต่อจากเดือนที่แล้ว แล้วถ้าไม่ได้ดูเดือนที่แล้วดูเดือนนี้ได้ไหมคะ ดูได้สิครับ เพราะเดือนนี้จะเป็นของใหม่เนี่ยนะครับ รวมถึงจะเอาของเก่าหลาย ๆ ตัวมายำใหม่ เพื่อจะดูสิครับว่าใครที่มาเรียนต่อจากเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ยังจำและขยี้ขยายได้หรือเปล่านั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าใครสนใจนะครับ เพียง 990 บาทเท่านั้นนะครับ เราเรียนกันทั้งหมด 9 ครั้ง แถมอีก 1 ครั้งเป็นการ wrap up class เรียนกันใน Facebook Live Broadcast และใน Zoom เจอกันกับผมเป็นๆผมจะอธิบายลึกซึ้ง คุณมีคำถามอะไรมาถามมา ไม่เข้าใจตรงไหน มาถามเดี๋ยวผมจะคลี่คลายให้ฟังอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นเริ่มแล้วนะครับ 8 พฤศจิกายนนี้ตลอดทั้งเดือน November ถ้าใครสนใจเข้ามาเจอกันนะครับ แล้วพบกันในคลาสครับ